หาพี่มาหาพี่ ไปไหน ไปไหน จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน ทำไมไปกับเขาล่ะ หึ ไม่ไปกับเขาล่ะนี่ อัน ไอพวกไม่รู้เรื่อง โอ้ย ไอพวกไม่รู้เรื่องลูกไปเล่นกับไอพวกไม่รู้เรื่องไปหน่อย พวกไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ขุดหลุมเหรอหนูขุดหลุมเหรอลูก ขุดหลุมไว้ด้วย อย่าเล่นกันแรง